อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันเราไม่ได้แค่เผชิญหน้ากับภาวะโลกร้อนเท่านั้น แต่เราทุกคนกำลังก้าวเข้าสู่สภาวะที่โลกกำลังเดือด ซึ่งหลายประเทศทั่วโลกค่ะต่างก็ตระหนักและร่วมมือกันหาทางออก เพื่อสร้างสมดุลให้กับโลกใบนี้ค่ะ เช่นเดียวกับที่งาน SX 2023 ที่โซน Better Living จะเห็นได้ว่าหลากหลายองค์กรชั้นนำขนาดใหญ่ ก็ได้มีการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นสังคม สิ่งแวดล้อม ตลอดจนการบริหารจัดการ โดยมีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนไปสู่ความยั่งยืนค่ะ ภาพรวมของงานจะเป็นอย่างไร และโซนนี้จะมีอะไรน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ ผลงานที่เรียกความสนใจสะท้อนถึงความสอดคล้องระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ที่ต้องอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาอาศัยกัน ที่มาจัดแสดงในพื้นที่ของ Better Living ซึ่งทำให้ผู้มางาน SX 2023 สัมผัสได้ว่าเรื่องของความยั่งยืนเป็นเรื่องใกล้ตัว โดยเฉพาะการนำวัสดุเหลือใช้ เศษผ้าที่หลายคนมองว่าเป็นขยะนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะ และเพิ่มมูลค่าเป็นสินค้ารุ่นพิเศษจำนวนจำกัดจากแบรนด์ดังต่างๆ อีกทั้งยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งบ้าน ของใช้ที่ผลิตจากวัสดุและเส้นใยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถักทอตกแต่งเป็นลวดลายของสิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์ เพื่อย้ำเตือนการกระทำของมนุษย์ทุกคนที่อาจจะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตและโลก
วันนี้พาสยามาร่วมงานกับทาง SX นะคะ ก็ตั้งใจมาก ๆ ที่จะนำทั้งวัสดุค่ะ ที่เราใช้ในการผลิต แล้วก็สินค้าที่พาสยาผลิตอยู่ ที่มีความสอดคล้องกับความยั่งยืน ด้านหลังจะเห็นเป็น partition สีฟ้าๆนะคะ จะเป็นรูปเต่ามะเฟืองนะคะ ตรงนี้เราจะใช้วัสดุที่ไม่ได้ใช้งานแล้วค่ะของทางพาสยาสร้างเป็นศิลปะงาน partition สวยๆ แบบนี้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกระเป๋าผ้าค่ะ เป็นกระเป๋าผ้าทอ หลากหลายลวดลาย แล้วก็ใช้งานได้นาน สามารถจะพกพาไปที่ไหนก็ได้แทนการใช้ถุงพลาสติกค่ะ
นอกจากนี้ที่โซน Better Living จะพาทุกคนไปเรียนรู้และเข้าใจถึงการดำเนินธุรกิจที่ส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากองค์กรต้นแบบชั้นนำที่มีเป้าหมายขับเคลื่อนเรื่องของความยั่งยืน มุ่งไปสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ ผ่านการนำเสนอในแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจ ใกล้ตัวและเข้าใจง่าย ตั้งแต่เรื่องของการดูแลน้ำ ทำความเข้าใจเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ การจัดการของเสีย และการลดคาร์บอน
บริษัทของเราเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านการติดตั้งโซลาร์ฟาร์ม 36 ฟาร์มในประเทศไทย การที่เรามุ่งสู่ความเป็น carbon neutral หรือตัว Net Zero แล้วเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยมันคือการช่วยเรื่องของโลกและประเทศของเรา แล้วก็คนรุ่นใหม่ต่อไปด้วย แล้วจากการที่มางานในครั้งนี้ค่ะ เราจะทำให้เราได้เรียนรู้ว่า มันเข้าไปอยู่ในชีวิตเราแฝงเข้าไปตั้งแต่การชีวิตตั้งแต่ตื่นนอนจนกลับบ้านไปนอนเลยเหมือนกันค่ะ บางทีเราคิดแค่ว่ามันไกลตัว แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะมาเป็นผลกระทบกับเรื่องการใช้ชีวิต แล้วก็ต้นทุนในการใช้ชีวิตของเราด้วย เพราะอย่างที่เราเคยได้ยินเรื่องของ CBAM หรือเรื่องของภาษีคาร์บอนที่มันกำลังจะตามมาทำให้สินค้าที่เราใช้อะราคามันอาจจะสูงขึ้น
นอกจากนิทรรศการที่น่าสนใจ ยังมีเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนมุมมองความยั่งยืนในมิติต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อทุกช่วงวัย
รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากค่ะแบบมีการนำพลาสติกมาใช้ได้เกิดประโยชน์มากๆแล้วก็มีการนำมาทำเป็นสินค้าต่างๆอะค่ะออกมาทำให้มันมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นอะค่ะ
ก็ได้เห็นอะไรใหม่ ๆ ที่เรายังไม่เคยเห็นค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ยังมีองค์กรที่ทำให้โลกนี้มันน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
ตื่นเต้นนะ เพราะว่าเห็นถึงแบบนวัตกรรมต่างๆที่ได้โชว์ขึ้นมาครับ ซึ่งเห็นถึงตั้งแต่แบบต้นน้ำยันปลายน้ำของแบบแต่ละที่เลย ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นนวัตกรรมที่รู้สึกว่าเจ๋งดี และคิดว่าน่าจะต่อยอดและยั่งยืนได้ดีเลยครับผม
มาพบกันที่งานมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน SX 2023 Good Balance Better World สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า พบกันวันที่ 29 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม 2566 ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์